สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรครับวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนสูตรใหม่นวัตกรรมที่ใช้ไวกว่าเดิมครับประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานสูตรโอลิโกแซคคาไรด์ใช้ง่ายละลายไวเห็นผลทันใจและสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรวันนี้เรามาอยู่กันที่หมู่ 6 ครับบ้านน้ำหลาตำบลนะครับทุ่งนุ้ยอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูลที่แห่งนี้ครับเขามีความสุขกับการปลูกสวนทุเรียนเพิ่งมาเริ่มปลูกก็ว่าได้ครับเพราะว่าเห็นเขามีรายได้กันในจังหวัดสตูลนี้ก็ถือว่าเป็นเจ้าแรกๆที่เริ่มหันมาปลูกเพราะว่าเริ่มมาเห็นความสำคัญว่าทุเรียนเป็นผลผลิตที่มีรายได้และเขาปลูกไปถึง105ต้นครับทุเรียนเขาอายุ5ปีแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของ3เกลอเวอร์แพนมาตั้งแต่ทุเรียนของเขาอายุปีครึ่งเรียกได้ว่าตอนนั้นประสบปัญหาเรื่องของใบเหลืองต้นโทรมอะไรต่างๆเกิดขึ้นมากมายแต่ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับเข้ามาแนะนำปรากฏว่าแนะนำครั้งแรกใช้ชุดแรกเห็นผลทันทีรู้สึกว่าปลื้มใจปลื้มปิติภูมิใจกับผลิตภัณฑ์3เกลอสูตรใหม่มากที่สำคัญครับปีนี้โอ้โหทุเรียนของเขาอ้อล้อครับสอนเป็นปีแรกเป็นไปถึง50ต้นจาก105ต้นและที่สำคัญกว่านั้นอีกครับผลผลิตได้มาแล้วชื่นใจว่าผลผลิตนั้นได้น้ำหนักนะครับสวยงามตามที่ต้องการท้ายที่สุดต้องขีดเส้นใต้เขาต้องต่อสู้กับเรื่องหลากหลายมากมายกว่าที่ใช้ผลิตภัณฑ์ก็คือมีลิงมากมายครับมารอดูพร้อมกับผลิตผลของเขาจะมีสูญหายไปนะครับบางส่วนวันนี้เรามาดูกันบนที่แห่งนี้เป็นที่สูงพร้อมกับเจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
เจ้าของสวนช่วยแนะนำตัวด้วยครับ
ครับก็ขอสวัสดีอีกครั้งหนึ่ง ผมชื่อนายประเสริฐยี่รุ่นแสงครับ หรือที่ชาวบ้านเรียกกันว่าผู้ช่วยกุ้งนะครับ คือเคยเป็นผู้ช่วยกุ้ง ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมาก่อนนะครับ
อ๋อครับผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ครับผม
แล้วก็ในย่านนี้ก็เรียกว่าผู้ช่วยกุ้งนะครับผมขออนุญาตก็เรียกว่าผู้ช่วยกุ้งด้วยนะครับขออนุญาต
ครับผม ครับผม
ที่จะใช้แต่พอใช้แล้วติดใจค่ะ
โอ้ ครับ
นะคะค่ะและวันนี้ที่นำพาอาจารย์มาเพราะว่าจังหวัดสตูลเรานะคะ สวนทุเรียนมีน้อยมากเพราะเพิ่งเริ่มปลูกกันเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วก็ของผู้ช่วยนี่เป็นเคสตัวอย่างในการใช้สามเกลอนะของเราค่ะ
ครับตอนที่เขามาแนะนำนั่นนะเราทำไมตามที่สายตาของที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์นัดเนี่ยท่านก็มองสายตาพี่กุ้งว่าทำไมไม่มั่นใจเพราะอะไรครับทั้งที่เราปลูกครั้งแรก
คือจริงๆแล้ว การปลูกทุเรียนแปลงนี้เป็นแปลงแรกที่ผมปลูกนะครับ ช่วง แรกปลูกใหม่ๆเนี่ยก็มีเพื่อนแนะนำให้ใช้สินค้าตัวนู้นตัวนี้ก็หลายตัว แต่เอามาใช้ก็ไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงไม่เห็นความแตกต่าง จนวันหนึ่งก็มาเจอพี่นัทกับพี่ไก่เข้ามาแนะนำให้ลองใช้คู่เวอร์แฟนแต่แล้วผมก็ คิดว่าก็น่าจะเป็นเหมือนผลิตภัณฑ์ตัวอื่นก็เลยไม่กล้าตัดสินใจแต่ก็ในที่สุดก็เลยตัดสินใจลองใช้1ชุดแรกก่อนนะครับก็สรุปว่าเห็นผลตั้งแต่ชุดแรกแปลงนี้ปลูกได้ประมาณปีครึ่งช่วงนั้นก็ใบเหลืองแล้วก็ยอดไม่ค่อยพุ่งนะครับแต่ว่าพอลองมาใช้ชุด3เกลอเห็นการเปลี่ยนแปลงเห็นความแตกต่างใบเริ่มเขียวขึ้นยอดเริ่มพุ่งขึ้นเลยครับก็เลยคิดว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้แหละเยี่ยมสำหรับต้นทุเรียนเลยล่ะก็เลยตัดสินใจใช้มาตลอดจนถึงต้นทุเรียนอายุจะย่างเข้า5
ครับ
ปีแล้วครับ
ครับตอนนี้ย่างเข้า5 ปีก็หมายความว่าเป็นครั้งแรกที่มันออกเป็นผลผลิตให้เรา
ครับ
ตอนที่นำมาใช้น่ะใช้มาตั้งแต่ปีครึ่ง
ครับ
ก็เห็นใบเห็นต้นหนกิ่งก้านสาขาการขยายของต้นเป็นยังไงเล่าให้พี่น้องได้ฟังด้วยครับในสมัยก่อน
ตั้งแต่เริ่มใช้นะครับก็ถือว่าเห็นผลตั้งแต่ชุดแรกก็คือทุเรียนจะมีการพัฒนาโตเร็วใบเขียวเป็นมันใบเขียวหนาแล้วก็ลำต้นก็จะดูสมบูรณ์นะครับกิ่งก็ใหญ่นอกจากผมใช้แปลงนี้แล้วผมก็ยังใช้แปลงที่2ที่3นอกจากนั้นผมก็ยังแนะนำให้หลานให้พี่ใช้ซึ่งอยู่สวนใกล้ๆกับผมนะครับเพราะว่าเขาก็เห็นการเปลี่ยนแปลงของ
สวนเรา
ครับการใช้คู่หูแล้วก็สวนข้างๆก็เอาไปใช้
ใช้กันหมดแล้ว
ครับ
บริเวณนี้เรียกว่าละแวกนี้ญาติพี่น้องร่วมกันใช้หมดแล้ว
ใช่ของพี่ๆน้องๆตอนนี้ผมแนะนำให้ใช้คู่หูหมดเลย
ผมตัดพัดผ่านมาครับที่ว่าขนาดเนี้ยเราเห็นทุเรียนครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เขาให้ผลผลิตกับเราถูกไหมครับ
ครับผม
ซึ่งทางนี้เขาเรียกอะไรครับกำลังอ้อล้อ
ใช่
<laughs> ทุเรียนกำลังอ้อล้อนะครับให้ผลผลิตเป็นครั้งแรกเรียกว่าทุเรียนสาวนะครับ
ครับผม
ขนาดเนี้ยเราได้เริ่มใช้คู่หูมหัศจรรย์สูตรใหม่ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ก็สูตรใหม่นี้เริ่มใช้ตั้งแต่เริ่มเปิดตาดอก เริ่มทำดอกครับผมประมาณมกรา
ทำดอกเมื่อเดือนอะไรครับ 68นี่นะ
ครับผม
68ตอนนั้นมาเปิดตาดอกแล้วเห็นอะไรเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของดอกบ้างครับดอกทุเรียนของเรา
ก็รู้สึกว่ามันช่วยในเรื่องของการติดดอกและก็ลดการหลุดร่วงถึงแม้ว่าช่วงนั้นฝนจะตกเยอะดอกบานช่วงฝนตกผมก็ใช้คู่หูรู้สึกว่าก็ยังติดเยอะนะครับในขณะที่สวนอื่นๆเขามาพูดว่าของเขาร่วงเกือบหมดแทบจะไม่ติดแต่ว่าของผมติดมีลูกให้เห็นตามที่เห็นนะครับแล้วก็ที่ทำการหนามก็เขียวแบ่งภูสวยมาก
มันติดทั้งหมด105ต้นเนี่ยสอนเป็นอ้อล้อครั้งนี้กี่ต้นกันครับ
ที่นับดูก็น่าจะประมาณ50ต้นนะครับ
ถือว่าพอใจไหมครับ
ก็ถือว่าปีแรกถือว่าพอใจ
แล้วเราเห็นแล้วเนี่ยเราไว้หนึ่งต้นเนี่ยเราไว้กี่ผลกันครับ
ในความมั่นใจของชุดคู่หูต้นสภาพนี้ถ้าว่ามันมีสัก30 ลูกผมก็จะลาก30 ลูกเลยเพราะผมมั่นใจในชุดคู่หูว่ามันเป็นตัวที่ช่วยให้ต้นทุเรียนของเราสามารถเลี้ยงลูกได้เยอะอันนี้ก็อย่างน้อยสุดก็ต้นหนึ่งประมาณ20 ถึง 25ก็มี
ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าเลย20ขึ้นไป
ใช่ครับ
ถูกไหมครับนี่ก็ถือว่าเป็นความภูมิใจของเราที่เห็นแม้แต่ว่า20 25ขึ้นเนี่ยก็ไม่ธรรมดาแล้วถูกไหมครับ
ครับผม
50ต้น เอาละครับถ้าอย่างนั้นน่ะก็หมายความว่าความสำเร็จเบื้องต้นของเรากำลังเดินทางมาถึงจุดที่1ถูกไหมครับ
ครับผม
แต่จริงๆจุดที่1มันเริ่มมาตั้งแต่ปีแรกที่เราเริ่มใช้แล้วถูกไหมครับตั้งแต่ปีครึ่งตอนนั้นอายุปีครึ่งแล้วแต่ตอนนี้ถือเป็นความสำเร็จที่เขาเรียกว่าสอนเป็นนะครับสอนให้เขามีลูกมีผลพอเขามีลูกอย่างนี้ครับผมจะขออนุญาตเริ่มไปถามตอนนี้ก่อนว่า
ใช่ใช่
เรื่องของโรคแมลงเนี่ยตอนที่เราใช้สูตรใหม่มาตั้งแต่เดือนมกราเนี่ยนะครับต้นเห็นดูแล้วเนี่ยสะอาดสะอ้านมากเลยมันเป็นยังไงบ้างครับโรคของเรามีเยอะไหม เพราะเราใช้มาตั้งเกือบ4
คือ
ปีแล้วถูกไหมฮะตรงนั้น
ลูกนี่น้อยมากครับถ้าดูลักษณะต้นแทบจะไม่มีต้นป่วยเลยตั้ง105ต้นไม่มีต้นโทรม แล้วก็ส่วนในเรื่องของใบก็ แมลงที่มารบกวนก็น้อยมากครับผมใช้พวกยาฆ่าเพลี้ยฆ่าหนอนนี่ห่างๆนะครับคือบางทีก็ใช้ในช่วงที่ว่าแค่เขามายอดอ่อนแค่นั้นเองนะครับ
แล้วตอนเรามีผลมีลูกเนี่ยนะครับเราสังเกตไหมครับว่ามันทำให้ขั้วดอกยาวนะครับแล้วก็ก้านของผลเนี่ยเหนียวขึ้นยาวขึ้นมันเป็นยังไงช่วยอธิบายรายละเอียดเถอะครับผม
เรื่องของการทำดอกทำลูกนี่ผมก็มีประสบการณ์ในปีนี้ปีแรกเพราะว่าทุเรียนเพิ่งให้ผลในปีแรกแต่ดูลักษณะแล้วพอใจกับผลิตภัณฑ์สามเกลอเพราะว่าลูกมันขยายทรงสวยหนามเขียวลดการหลุดร่วงได้เยอะ
แต่ละลูกมีน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ดูเฉลี่ยแล้วผมว่าไม่น่าจะต่ำจาก3 โลครึ่ง
3 โลครึ่งนี่ถือว่าเป็นความรู้สึกการจดจำครั้งแรกของเราเทียบเคียงกับคนที่เขาเคยบอกความภาคภูมิใจแบบเดียวกันไหมครับ
ใช่ครับแล้วเราก็สามารถรู้ได้ว่ามันเป็นจริงนะครับถ้าเราไม่เปิดใจลองใช้เราก็จะไม่รู้แต่พอเราเปิดใจลองใช้เราก็จะรู้ว่าที่เขาพูดมันเป็นจริง
ครับต้นทุนที่เราเห็นเนี่ยกับต้นทุนในอดีตเราคิดว่าน่าจะมันลดกว่าหรืออย่างไรผู้ช่วยกุ้งช่วยบอกผมทีเถอะ
ถ้าถามจริงๆก็ถ้าเราฟังจากปากของคนที่ทำสวนทุเรียนก็บอกว่าการทำสวนทุเรียนมันไม่ใช่เรื่องง่ายต้องใช้ทุนเยอะแต่สำหรับผมผมว่าตั้งแต่ผมเริ่มใช้คู่หูไม่ถึงกับเหมือนที่เขาพูดว่าต้องใช้ทุนเยอะนะครับเพราะว่าตัวนี้มันช่วยลดเรื่องของปุ๋ยทางดินลดของเรื่องต้นทุนลงไปได้เยอะเพราะว่าของผมเนี่ยผมพ่นทีนึงก็ประมาณ2ถัง200 ลิตรเฉลี่ยต้นทุนค่าใช้จ่ายก็อยู่แค่หลักร้อยเอง
ใช้คำว่าหลักร้อยนะครับดังนั้นก็เป็นคำตอบที่เรียบง่ายและเข้าใจได้ง่ายบอกกล่าวเล่าเรื่องนี้ให้กับพี่น้องจากความภาคภูมิใจจากหัวใจของผู้ช่วยกุ้งเองให้กับพี่น้องได้ฟังด้วยครับ
ครับคืออันนี้ เป็นคำยืนยันที่ออกจากใจจากคนที่ใช้จริงนะครับ พี่น้องหลายท่านที่ใช้ชุดคู่หูก็คงจะรู้แล้วว่าสินค้าตัวนี้มันตอบโจทย์อย่างไรแต่สำหรับพี่น้องที่ยังไม่กล้าลองที่ยังไม่กล้าเปิดใจ ผมอยากจะให้พี่น้องที่ทำสวนทุเรียนหรือว่าสวนผลไม้อื่นๆนะครับลองเปิดใจลองซื้อไปใช้แล้วพี่น้องก็จะได้เห็นว่าสินค้าตัวนี้ มันดีและก็มันยอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับ อันนี้ขอฝากให้พี่น้อง อันนี้เป็นคำยืนยันจากผม ซึ่งผมได้ใช้คู่หูตัวนี้มา แล้วก็ชอบในผลิตภัณฑ์ของเขาและตั้งใจว่าต่อไปถึงจะขยายเพิ่มอีกสักแปลงสองแปลงก็ไม่หวั่นแล้วครับ ไม่กลัวเลยครับ ในเรื่องของการดูแลในเรื่องของต้นทุนครับ
เพื่อนฝูงพี่น้องด้วยนะคะ เพื่อเป็นการลดต้นทุนนะคะ
ครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่กุ้งครับบอกว่านะครับคุณภาพนะครับมันสูงกว่าราคายอดเยี่ยมกว่าราคา และมีความสุขกับการใช้นะครับสามเกลอเวอร์แพนนวัตกรรมใหม่ บอกว่าจะเพิ่มอีก 2-3 แปลงเอาอยู่ และที่สำคัญพลังใจในการทำสวน แทบจะเรียกได้ว่านะครับต้นทุนนั้นน้อยมากสำหรับการใช้กับทุกๆ แปลง วันนี้เราทั้ง3นะครับขออนุญาตลาไปก่อน โอกาสหน้าจะไปค้นหาความจริงกับการทำการเกษตรที่ยั่งยืนต่อไป วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน โอกาสหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัส